สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาให้ดูขั้นตอนการออกแบบ Masking Tape ของเรากันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเลยของการออกแบบ Masking Tape ของเราคือการวาดรูปค่ะ โดยฟ้าจะวาด prop ต่างๆกับตัวการ์ตูนคาแรคเตอร์ค่ะไว้ในอีกไฟล์หนึ่ง แล้วทำให้พื้นหลังอ่ะเป็นแบบโปร่งหรือเป็น png เพื่อที่เราจะเอาไฟล์นี้มาจัดเรียงใน Masking Tape ของเราได้ค่ะ หลังจากที่ฟ้าวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะเอาไฟล์ png พวกนี้ค่ะไปจัดเรียงใน Photoshop ในคอมนะคะ แล้วก็เอาไฟล์กลับมาทำใน Procreate อีกทีหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าใน Photoshop นะคะ เวลาเราย่อขยายภาพ ภาพจะไม่แตกค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าฟ้าทำใน Procreate อย่างเงี้ย จะทำเวลาจะย่อขยายทีนึงอ่ะ มันจะทำให้รูปแตก แล้วก็มีความไม่ชัด ก็เลยชอบไปจัดเรียงไฟล์ใน Photoshop มากกว่าทำใน Procreate ทั้งหมดค่ะ พอเราจัดเรียงได้หน้าตาเทปคร่าวๆของเราแล้วนะคะ ฟ้าก็จะเอามาแต่งต่อใน Procreate ก็คือจะมีการมาไล่สี background อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะไล่ให้เรียบเนียนมากขึ้นโดยใช้เครื่องมือนิ้วมือในการเกลี่ยสี แล้วก็จะมีการวาด prop เสริมต่างๆ ทำให้เทปของเราดูเต็มมากขึ้นค่ะ จะเห็นว่าไฟล์ใน Procreate นะคะ ยังคงแยก layer อยู่เนื่องจากว่าจากใน Photoshop ค่ะ ฟ้าเซฟมาเป็นไฟล์ พี เอส ดี พอเข้ามาใน Procreate มันก็จะยังแยก layer ให้เราอยู่นะคะ เนื่องจากเวลาที่เราแยก layer แล้วนะคะ จะทำให้เวลาเราจะเคลื่อนย้ายวัตถุของเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากๆค่ะ ตรงไหนที่ยังโล่งอยู่นะคะ ในที่นี้ฟ้าก็เอ่อวาด prop เข้าไปเพิ่มค่ะ เติมจุด เติมเส้นให้ดูเต็มมากขึ้น โดยใช้ brush pencil ธรรมดาเลยค่ะ สีเดียวไม่ได้ไล่สีอะไรเลย ตรงนี้ก็วาดวาดแล้วก็ลบนะคะ สุดท้ายก็ไม่เอาค่ะ เพราะว่ามันแอบรกไปนิดนึงเนาะเติมหญ้าสักนิดนึงนะคะ ให้ดูเหมือนนอนอยู่บนทุ่งทิวลิปตรงนี้ก็ยังโล่งๆอยู่นะคะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะต้องเติมดาวสักหน่อยมีการเทสีแล้วรั่วเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าเราปรับเปอร์เซ็นต์ในการเทเยอะเกินไป ตรงนี้ก็ยังโล่งก็เลยเติมดอกไม้สีขาวเล็กๆไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้ masking tape ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เย้ จากนั้นนะคะ ฟ้าก็จะ Export เข้าไปในคอมค่ะ โดยเซฟเป็น พี เอส ดี เหมือนเดิม เซฟเข้าไปที่ iCloud ของฟ้านะคะ ซึ่งมันลิงก์กับตัวโน้ตบุ๊กอยู่เนาะ ฟ้าก็จะไปเปิดไฟล์ในคอมอีกทีหนึ่ง นี่ พอเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ ทีนี้ตอนนี้เวลาเราจะสั่งพิมพ์อะค่ะ ต้องสั่งพิมพ์เป็นโหมด ซี เอ็ม วาย เค แล้วก็จะมาทำให้เทปของเราเป็นจาก อาร์ จี บี ค่ะ เป็นโหมด ซี เอ็ม วาย เค กัน จะสังเกตว่าพอ Export มาแล้วจากใน Procreate มา Photoshop Layer ของเราก็ยังคงอยู่นะคะ พอถ่ายออกกล้องมาสีมันค่อนข้างสะท้อนเล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆอ่ะสีมันไม่ได้สว่างโล่ขนาดนี้เนาะ ก็ให้ดูลายเทปกันใกล้ๆ เอ้ย งดงาม ประทับใจ ก็อันนี้เราก็เปลี่ยนโหมดเป็น ซี เอ็ม วาย เค กันนะคะ แล้วก็เซฟ เตรียมส่งลงพิมพ์ได้เลยค่ะ นอกจากเทปแล้วนะคะ แบรนด์ของเราสิ่งที่แบบภาคภูมิใจมากก็คือ แพ็กเกจจิ้งของเทปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำกล่องใส่เทปของเรากันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ป้าปารูปกล่องที่สมบูรณ์ให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปสั่งพิมพ์กัน ก็จบแล้วนะคะ การทำ masking tape ของเราในวันนี้ เออ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากเนาะ ลืมถ่ายตอนที่เราจัดเรียงใน Photoshop มาให้ดู แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ก็ลายนี้แบบภูมิใจนำเสนอมาก คือแปะแล้วต้องแบบสดใสโลกแบบกลายเป็นสายรุ้งกลายเป็นเรนโบว์ ใครชอบก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ